สวัสดีค่ะน้ำส้มนะคะสำหรับใครที่มีผมบางแบบส้มนะคะ แล้วก็ทำสีแทบจะทุกเดือน ใช้ความร้อนทั้งไดร์ทั้งหนีบทุกวันนะคะ วันนี้ส้มมีเคล็ดลับที่จะทำให้ผมของเราอะค่ะ กลับมาหนาขึ้น ไม่ผมบางและผมที่แห้งเสียนะคะ กลับมาสภาพผมดีส้มอะค่ะ เป็นพนักงานขายเพื่อนที่ทำงานทัก บอกว่าเฮ้ยส้มทำไมผมแกเสียจังอะแล้วขาดหลุดร่วงเยอะมาก เราฟังแล้วเราอึ้งอะแล้วเราแบบว่าเฮ้ยสภาพผมฉันแย่ขนาดนั้นเราไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งอะค่ะที่ช่วยทำให้เส้นผมของส้มอะฟื้นกลับมาไม่แห้งเสียแล้วไม่ขาดหลุดร่วงแล้วมีผมที่หนาขึ้นมาได้จริงๆ นี่เลยค่ะผลิตภัณฑ์ที่ส้มใช้อยู่ตอนนี้นั่นก็คือเจ้าตัว HBalanzeSerum ตัวนี้เลยนะคะ ข้างในกล่องเขานะคะ จะเป็นขวดสีน้ำตาลแบบนี้นะคะนี้ของส้มใช้มาได้ประมาณ 1 เดือนกว่าๆแล้วนะคะ ความรู้สึกแรกที่รู้สึกเลยอะนะตอนนี้คือผมขาดหลุดร่วงคือน้อยลงมาก แล้วผมอะกลับมานุ่มลื่นแล้วผมเสียแทบจะน้อยลงจริงๆ และส่วนประกอบหลักที่สำคัญนะคะคาเพสซิลจากประเทศแคนาดานะคะ ซึ่งเขาได้รับการยกย่องแล้วว่าเป็นเซรั่มปลูกผมที่ดีที่สุดนะคะ และของเขานะคะยังมีส่วนประกอบธรรมชาติอีกถึง 8 ชนิดด้วยกันนะคะ ซึ่งอันนี้เขาจะไปช่วยบำรุงเส้นผมของเราอีกด้วย และของเขานะคะยังได้รับรางวัลระดับโลกสำคัญอีกอย่างหนึ่งของเขายังได้รับอย.จากประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นมั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยกับเส้นผมของเราอย่างแน่นอน วิธีใช้นะคะ ส้มก็จะใช้เช้ากับเย็นนะคะ วันละ2 ครั้งนะวิธีใช้ก็แบบนี้เลย เราบีบเซรั่มขึ้นมานะคะ แบบนี้ระวังไหลนะ เพราะว่าของเขาแบบไม่เหนียวมันซึมซับแล้วนะ เราก็หยดลงไปนะเพราะว่าแบบนี้ แล้วเราก็นวดบริเวณโคนผมของเราแบบนี้นะคะ นวดเลย มันก็จะช่วยบำรุงโคนผมของเรานะคะ เพราะว่าผมจะขึ้นใหม่นะคะ ก็ขึ้นบริเวณโคนไม่ใช่ตรงปลายนะคะ ดังนั้นเราต้องบำรุงช่วงบริเวณโคนผมเนี่ยเป็นพิเศษด้วยนะคะนี่เราก็นวดแบบนี้ แค่นี้เองง่ายๆนะคะนำเลยสำหรับใครที่มีปัญหาแบบเดียวกับส้มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผมที่บาง ผมที่แห้งเสียค่ะหรือร่วงง่ายนะคะ หรือว่าใครที่ชอบทำสีผมบ่อยๆ ชอบไดร์ชอบหนีบบ่อยๆนะคะ ส้มแนะนำเจ้าตัว HBalanzeSerum ตัวนี้เลยค่ะ เขาช่วยได้จริงๆ ผมของเรากลับมาหนาขึ้นสุขภาพดีขึ้นนะคะ เราจะดูแลแค่หน้าและเสื้อผ้าของเราไม่ได้นะคะ เพราะเส้นผมของเราก็เป็นอะไรที่สำคัญเหมือนกัน ดังนั้นให้เจ้าตัว HBalanzeSerum เป็นตัวช่วยของคุณนะคะ